สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RAKoverseas นะคะ พื้นที่เล็กๆสำหรับคนไทยในต่างแดน ที่เราจะมาพูดคุยกันเติมแรงบันดาลใจ และเรียนรู้ชีวิตในมุมที่ลึกกว่าคำว่าทำงานต่างประเทศนะคะ วันนี้เราจะมาชวนทุกคนมองย้อนกลับมาที่หัวใจของการดูแลกับตอนพิเศษ วัฒนธรรมการดูแลผู้สูงอายุระหว่างชาวไทยและชาวเดนมาร์กนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะสังคมทั่วโลกกำลังเผชิญกับความท้าทายเดียวกันนั่นก็คือการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุที่รวดเร็วกว่าที่เคย และคำถามสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือ ใครคือผู้ที่มีหน้าที่หลักในการดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างคนในครอบครัวหรือรัฐบาล คำตอบของคำถามนี้ก็คือแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมและในวันนี้เราจะมาพูดกันว่าประเทศไทยเรากับประเทศเดนมาร์กมองเรื่องนี้ต่างกันอย่างไร ในสังคมไทยของเราการดูแลผู้สูงอายุถูกหล่อหลอมด้วยความกตัญญู เป็นทั้งหน้าที่ทางศีลธรรมและคำสัญญาในใจของลูกหลาน หลายครอบครัวเชื่อว่าการดูแลพ่อแม่คือการตอบแทนบุญคุณเป็นคุณค่าทางวัฒนธรรมที่ฝังลึกในใจคนไทยมานาน แต่เมื่อโลกเปลี่ยนไป ครอบครัวเล็กลง เมืองใหญ่ขึ้น หลายคนต้องย้ายถิ่นฐานมาทำงาน และไม่มีเวลาหรือทรัพยากรเพียงพอ ที่จะดูแลผู้สูงอายุได้ตลอดเวลา นี่จึงเป็นเริ่มกลายเป็นภาระหนักโดยไม่ได้ตั้งใจและนี่คือโจทย์สำคัญของสังคมไทยในยุคปัจจุบัน ในขณะเดียวกันประเทศเดนมาร์กมองการดูแลต่างออกไปค่ะ ปรัชญาหลักของพวกเขาก็คือ Selvbestemmelse หรือสิทธิในการกำหนดชีวิตของตัวเอง ระบบดูแลผู้สูงอายุของเดนมาร์กไม่ได้เน้นแค่การช่วยเหลือ แต่เน้นการสร้างอิสระให้แก่ผู้สูงอายุยังสามารถใช้ชีวิตได้ในแบบของตนเอง เมื่อเทศบาลประเมินความต้องการแล้ว ผู้สูงอายุจะมีสิทธิ์เลือกได้ว่าอยากรับบริการจากใคร และทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการดูแลโดยไม่ต้องจ่ายเงินเอง รัฐบาลมีหน้าที่จ่ายเงินแทนครอบครัว เพื่อให้ลูกหลานกลับมามีบทบาทของความสัมพันธ์มากกว่าหน้าที่และในเดนมาร์กยังมีแนวคิดที่น่าสนใจมากเรียกว่า Aflastning ซึ่งแปลว่าการบรรเทาภาระของผู้ดูแล เพราะแม้แต่จะมีระบบรัฐสวัสดิการที่แข็งแรง รัฐก็เข้าใจว่าผู้ดูแลเองก็เป็นมนุษย์ที่ต้องพัก รัฐจึงมีบริการให้ผู้สูงอายุไปอยู่ที่ศูนย์พักชั่วคราวได้ เพื่อให้ลูกหลานได้พักผ่อนหรือไปทำธุระส่วนตัวโดยไม่รู้สึกผิด เพราะการดูแลผู้อื่นจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อ ผู้ดูแลเองก็ยังไม่หมดแรงและยังมีความสุข และสุดท้ายแล้วไม่มีวัฒนธรรมไหนที่ดีกว่าอีกวัฒนธรรมหนึ่ง แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะปรับใช้สิ่งที่ดีจากกันและกันได้ จากของไทยเราก็เรียนรู้ถึงคุณค่าของความกตัญญูและความใกล้ชิด จากของเดนมาร์กเราก็ได้เรียนรู้ถึงคุณค่าและอิสรภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และเมื่อเรานำสองสิ่งมารวมกัน เราก็จะได้การดูแลที่มีหัวใจและมีระบบ ขอขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็ขอให้หัวใจคุณได้พักและมีกำลังใจขึ้นอีกนิด แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจาก RAKoverseas